อืม
ที่ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิที่ตำบลโพนทองจังหวัดชัยภูมิค่ะ จำไม่ได้อะเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนางสาว เจ้าช่วยด้วย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของข่าวเด็ดเจ็ดสีนะคะข่าวแรกมาเริ่มกันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนางสาววิจิตราอายุสามสิบสามปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงพระนครใต้คดีฉ้อโกงโดยจับกุมได้ในพื้นที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์สืบเนื่องจากช่วงเดือนมกราคมปีที่แล้วผู้ต้องหาซึ่งมีอาชีพเป็นนายหน้าขายรถยนต์และรับต่อประกันรถยนต์อยู่ในกรุงเทพได้รับการติดต่อจากลูกค้าให้ต่อเบี้ยประกันภัยรถยนต์รวมเป็นเงินเกือบ สามหมื่น บาทหลังจากลูกค้าโอนเงินให้กับผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าผู้ต้องหาไม่ได้นำเงินไปจ่ายให้กับบริษัทประกันภัยแต่กลับนำไปใช้จ่ายส่วนตัวจนกระทั่งผู้เสียหายมารู้ในภายหลังว่าไม่ได้มีการต่อเบี้ยประกันภัยทางผู้เสียหายจึงเข้าแจ้งความดำเนินคดีที่สน.ทองหล่อจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเงินที่ได้นำไปใช้จ่ายและเล่นพนันออนไลน์ตำรวจได้คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย ไปต่อกันที่จังหวัดตราดค่ะเจ้าของสวนผลไม้อายุสามสิบแปดปีในพื้นที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่แจ้งความตำรวจสภ.บ่อไร่ว่ามีชายชื่อนายในเป็นเพื่อนกับพี่ชายของตนเองขับรถกระบะเข้ามาในสวนขอซื้อทุเรียนและมังคุดรวมทั้งหมดสามร้อยกิโลกรัมหลังจากตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วก็ได้ขนผลไม้ขึ้นรถกระบะและของนายในและขับออกไปจากนั้นก็ออกอุบายว่าจะย้ายรถไปจอดใต้ต้นไม้เพื่อหลบแดดแต่กลับขับรถออกจากสวนไปทันทีขณะที่ทางเจ้าของสวนพยายามโทรศัพท์ติดต่อเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้แต่ไม่สามารถติดต่อได้จึงมั่นใจว่าถูกหลอกขโมยผลไม้ไปอย่างแน่นอนจึงโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจได้ให้เจ้าของสวนไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานพร้อมเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยมูลค่าความเสียหายเป็นเงินหลายหมื่นบาท อาสากู้ภัยช่วยเหลือชายชาวสปป.ลาวที่ทำงานเป็นพนักงานในโรงงานฝ้ายแห่งหนึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการโดยชายคนนี้ถูกเครื่องจักรสานใยฝ้ายขนาดกลางความสูงประมาณสามเมตรหนีบมือจนแน่นไม่สามารถดึงออกได้ทำให้มือติดอยู่ในเครื่องข้อมือข้างขวาเป็นแผลฉกรรจ์ฉีก ขาดขนาดใหญ่ถึงข้อแขนเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนำมือออกแล้วรีบประถมพยาบาลในที่เกิดเหตุก่อนพาตัวส่งโรงพยาบาลจากการสอบถามผู้ดูแลโรงงานฝ้ายบอกว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากเส้นฝ้ายพันมือผู้บาดเจ็บแล้วดึงมือเข้าไปติดในเครื่องจักรเพื่อนร่วมงานต้องรีบปิดเครื่องจักรแต่ไม่ทันมือถูกหนีบเข้าไปด้านในจนได้รับบาดเจ็บแล้ว
ไปไหนคะแม่ เออมาม่าหมูสับ ใช่ สามซอง
พบซากพยูนตายเกยตื้นที่ท่าเทียบเรือหัวหินอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นับเป็นพยูนตัวแรกของปีนี้ที่ตายโดยเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลอำเภอเกาะลันตาร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างหรือสวอลจังหวัดตรังได้เคลื่อนย้ายซากพยูนที่ลอยเกยตื้นเป็นพยูนเพศเมียโตเต็มวัยตายมาแล้วสองวันมีขนาดความยาวลำตัวเกือบสามเมตรมีน้ำหนักตัวกว่าสองร้อยกิโลกรัมตรวจสอบตามลำตัวไม่พบบาดแผลคาดว่าน่าจะตายตามธรรมชาติโดยได้นำซากพยูนที่ไปผ่าชันสูตรที่สวอรจังหวัดตรังทั้งนี้จากการสำรวจล่าสุดพบพยูนในทะเลกระบี่ตามหมู่เกาะต่างๆมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดตัวเป็นพยูนแม่ลูกสองคู่และมีเต่าทะเลยี่สิบหกตัวค่ะ
เออเฮิม สองห้าห้าเจ็ด
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อกับเหตุไฟปริศนาลุกไหม้ป่ารกร้างใกล้กับบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ไอ้มิกกี้เมาส์กา ยายมิกกี้เมาส์กา ยังพูดถึงเธอ ไม่เจอโทรศัพท์ใช่ไหมพ่อ
เจอแล้ว
เจอที่หน้าไหนอ่ะ
ปิดประตูด้วย ปิดประตูด้วย
โฆษณาเยอะ
อ่ะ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 ไม่เอาไม่เอา ไม่
อาบน้ำไป อยู่ตรงนี้
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะกับเหตุไฟปริศนาลุกไหม้ป่ารกร้างที่ตำบลโพนทองอำเภอเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิเนื่องจากมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสจนเกิดเปลวเพลิงปริศนาไหม้ป่ารกร้างใกล้กับบ้านเรือนประชาชนโดยพบเปลวเพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงและขยายวงกว้างออกไปจนเกือบจะถึงบ้านชั้นเดียวหลังหนึ่งที่อยู่ริมถนนห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรหากรถดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุช้าอีกเพียงห้านาทีอาจทำให้เปลวเพลิงไหม้บ้านทั้งหลังวอดเสียหายแต่เคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำเข้าระงับเหตุได้ทันท่ามกลางความโล่งใจ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเย็นที่ผ่านมา โดยจุดเกิดเหตุเป็นป่ารกร้างครอบคลุมเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ มีหญ้าแห้งและใบไม้แห้งทับถมเป็นจำนวนมาก ทำให้เปลวเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว ประกอบกับมีลมพัดกระโชกแรงในขณะเกิดเหตุ ล่าสุดชาวบ้านได้ตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ อาจเกิดจากคนมักง่ายจุดไฟเผาป่าข้างทางแล้วลุกลามเข้าไปด้านใน มีอุทาหรณ์มาเตือนอันตรายกันนะคะ เป็นเหตุการณ์หนุ่มชาวเมียนมาอายุ ยี่สิบสาม ปีที่ดื่มเหล้ามึนเมา แล้วลงไปว่ายน้ำในสระเพื่อคลายร้อน มีความลึกประมาณ ห้า เมตร แต่เกิดพลัดท่าจมน้ำ โดยเพื่อนได้ลงไปช่วยเหลือพาตัวขึ้นมา ประสานอาสากู้ภัย ช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอยู่ครึ่งชั่วโมง แต่สุดท้ายยื้อไว้ไม่ไหว เหตุเกิดในช่วงค่ำที่ผ่านมาภายในสระว่ายน้ำของสโมสรแห่งหนึ่ง ตำบลสำโรงเหนือพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดสมุทรปราการ จากการสอบถามเพื่อนผู้เสียชีวิตบอกว่าได้มานั่งดื่มเหล้าสังสรรค์ที่ข้างสระว่ายน้ำตั้งแต่ช่วงบ่าย จนกระทั่งตอนเย็นผู้เสียชีวิตลงไปว่ายน้ำเล่น และต่อมาก็มีคนตะโกนว่ามีคนจมน้ำจึงรีบลงไปช่วย คาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นตะคริวโดยจมน้ำอยู่ประมาณ ห้าถึงหก นาที นายแอนโทนี อัลบานิส นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียเข้าร่วมเดินขบวนต่อต้านการใช้ความรุนแรงต่อสตรีที่กรุงแคนเบอร์รา พร้อมระบุการใช้ความรุนแรงต่อสตรีกำลังเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมออสเตรเลีย ซึ่งรัฐบาลต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน และนอกจากที่นครซิดนีย์แล้ว ยังมีการเดินขบวนเรียกร้องตามเมืองใหญ่อีกหลายแห่งทั่วประเทศออสเตรเลีย เช่นเมืองอาเดเลด นครเมลเบิร์น และที่เมืองเพิร์ธ โดยชาวออสเตรเลียได้ออกมาแสดงพลังเป็นวันที่สองแล้ว เพื่อกดดันรัฐบาลให้ออกกฎหมายเพิ่มในการลงโทษให้มากขึ้น กับผู้กระทำรุนแรงต่อสตรี หลังจากมีการเปิดเผยสถิติ ในปีนี้มีผู้หญิงถูกสังหารเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเจ็ด คน รวมถึงสตรี ห้า คนที่เสียชีวิตจากเหตุชายคนร้าย ใช้มีดไล่แทงผู้คนที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังในนครซิดนีย์เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในข่าวเด็ดภาคดึกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ปุ๊บ
ขอบคุณค่ะ จบแบบสวยหรูกลับบ้านยังกลับไม่ได้ โอ้ยพรุ่งนี้วันเกิด แต่เป็นโควิด ฉลองอยู่ในห้องสินะ ขอให้หายไวๆนะคะ ขอให้หลังจากนี้สุขภาพแข็งแรง เออพวกเธอฉันปวดท้องมากเลย แปลว่าอะไรนะ ห้ามอ่านเลขเด็ดออกอากาศคืออะไรอะ ทิ้งบทก่อน พี่เจดยังไม่หายค่ะ ก็หวังว่า เนี่ย พี่เจดหยุดไปเดือนหนึ่งแล้ว หวังว่า อาทิตย์หน้าถ้าโอเคขึ้นก็น่าจะกลับมาอ่าน แต่ต้องรอดูว่าคุณหมอว่ายังไงก่อนนะคะ พี่อ๋อยให้เลขงวดที่สอง โอเค ฉันต้องเงียบไว้ ต้องไม่มอง คือฉันต้องไม่มองเลยจริงๆ ฉันต้องไม่รู้เธอ ฝากเธอแคปไว้ด้วยแล้วกันนะ <laughs> ถ้าพี่หมอแอร์พิมพ์มาวันนี้ก็จะไม่ จะไม่อ่าน ตัวเลขละกัน จะไม่มองตัวเลขที่พี่แอร์พิมพ์ โอเค ถ้าเราไม่มองแล้วเราจำไม่ได้มันอาจจะออกเนาะ ถ้าเรามองก็คือ มันตายที่เราเอง โอ้ยปวดท้องอ่ะ บอกเป็นไรเนี่ย ปวดท้องจน โห อะ ยังไงกับชีวิต มันต้องยังไงอะ ฮะ มันต้องยังไงสิ มันบิดอย่างนี้ได้ไงอะ ฮะ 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 งง อีกรอบ ไม่หาย ได้แล้วมั้ง ขึ้นมาที่โต๊ะตัวเองได้แล้ว โอเค ชาร์จแบตด้วย เออ มีอีกเบรกหนึ่งค่ะ เริ่มแบตเตอรี่อ่อนแล้วค่ะ รู้ได้ไงอ่ะ แบตเตอรี่อะไรอ่อน แบตเตอรี่เราหรือแบตเตอรี่โทรศัพท์ ไม่มียา โอ้ย ไม่มีสมาธิเลย เมื่อกี้จำผิดๆถูกๆ จริงๆ ค่ะ ราตรีสวัสดิ์น้องโบนัสนะคะ หนูชื่อมะเหมี่ยว โอเค น้องน้ำพริกปลาทูชื่อมะเหมี่ยว มะเหมี่ยว มะเหมี่ยว เหมือนชมพู่มะเหมี่ยวเนอะ โอเค พี่จำเมม เราเป็นคนที่ โอ้จริงเหรอ แต่จริงๆแบตยังแบบเกิน น่าจะประมาณหกสิบเจ็ดสิบอยู่เลยนะ สวัสดีค่ะคุณทวิน บายบาย จะพยายามจำให้ได้นะคะ น้องมะเหมี่ยว เราเป็นคนที่จำชื่อคนไม่เก่ง เราว่าเราถามหลายรอบมากๆเลย ถ้าครั้งหน้าจำไม่ได้ขอถามอีกรอบนะ แต่จะพยายามจำให้ได้ ท้อง โอ้ย ดูสโลสเลมากเลยใช่ไหม ดูง่วง ดูแบบ ไม่พร้อมอ่ะ เอ๊ะ วันศุกร์เขามีข่าวดึก ดึกเบรกเดียวเองเหรอ อืม ตอนห้าทุ่มครึ่ง ของเราวันอาทิตย์ เอ้า เมื่อกี้บอกยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แต่มันยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูจำพี่ได้คนเดียวก็พอ โอ้โห น่ารักอ่ะ ไม่เอา เราอยากจำเธอได้ด้วย เอาสิ จนกว่าจะเปิดได้ แต่ว่าไม่เห็นจะมีคนนั่งอยู่ข้างหลังอะอาจจะพูดไม่ได้ อาจจะไม่ได้ พูดเยอะ นะคะ กินเค้กไม่แบ่งเลยปวดท้องแบ่งเลยนะค่ะ ท้องรู้สึกไม่ค่อยสบาย เอาบทก่อน ได้บทแหละ จุดนี้ไม่ใช่ชาร์จเครื่องนี้นะต้องชาร์จอีกเครื่องนึง หายไปนานเลยนะครับอ๋อจริงๆวัน วันอังคารก็ไลฟ์อยู่ไหม